หลังจากได้เห็นเกษตรกรที่ใช้นวัตกรรมฟื้นฟูดินเค็ม ด้วยการกินอิ่ม ห่มผ้า นอนใต้ต้นไม้ ซึ่งนอกจากจะเปลี่ยนจากดินแห้งแข็งและเค็ม ให้กลายเป็นดินดำน้ำชุ่มอุดมสมบูรณ์แล้ว สิ่งที่ตามมาก็คือผลผลิตจากนาข้าวที่เพิ่มขึ้นอีกหลายเท่าตัวค่ะ
สมัยก่อนหน้านี้เค็มหมดเลย
อืมเค็มฝั่งทางโน้นไม่มีอะไรเลยฝั่งทางโน้นมันจะเป็น แม้แต่ต้นหญ้าก็ไม่มี
เค็มหมด เค็มปี๋เลย
เค็ม ปีเลยค่ะ
ปลูกอะไรก็ไม่ได้
ไม่ได้เลยทำทำอะไรไม่ได้ก็เข้าเข้าเข้าโครงการฟื้นฟูดินเค็มของอาจารย์ป๋องตั้งแต่ปีห้าศูนย์
ค่ะ อ่า ออกปีห้าศูนย์จะสิบปีแล้ว
อาจารย์ให้ทำอะไรทำเพราะเราอยากให้มันหายเค็มทำมัน
ค่ะ อาจารย์ให้ทำอะไรบ้าง
ให้ทำเอาสโหนมาลงมา
อ่า
เอาอินทรีย์วัตถุมาลงเยอะๆแนะนำให้ทำอะไรนะไอ้ฟางข้าวมาลงแล้วก็ทำใช่
อ่า อ่าฟางข้าวจนบัดนี้นี่ปลูกข้าวได้หมดไหมคะ
ได้หมดเลย
ได้ปลูกข้าวได้หมดเลย
ได้หมดเลยแล้วก็งามด้วย
แล้วก็งามด้วย
อ่า
เออ
งามด้วยแล้วก็ผลผลิตเมื่อก่อนนี่ได้แค่ร้อยสิบกระสอบนี่ก็ดีใจเดี๋ยวนี้สองร้อยสิบห้าช็อกเลยพ่อนี่โอ้ยกูไม่เคยเห็น <laughs> เราก็มีความสุขเนาะ
โอ้ยสองร้อยสิบ อือหือดีใจ <laughs> ทำ มีความสุขอืม
เราทำได้
แต่สิ่งที่ได้มากกว่านั้นก็คือการทำเกษตรกรรมแบบผสมผสานที่ทำให้ชาวนาหลายคนเปลี่ยนพื้นที่ว่างเปล่าให้กลายเป็นที่ดินทำกินที่อุดมไปด้วยผลผลิตของตนเองค่ะ
พี่เขาพามา ชมสวนหลังบ้าน สวนหลังบ้านมีที่เท่าไหร่คะเนี่ย
เอ่อที่ตรงนี้เฉพาะปลูกผักนี่แปดสิบห้าตารางวา
แปดสิบห้าตารางวา
ใช่แปดสิบห้าตารางวา
โอ้โห แน่นเอียดเลยอ่ะ
อ๋อ
ปลูกอะไรบ้างเนี่ยคะ
มีถั่วฝักยาวมะละกอบวบมีฟักทองมีดอกไม้มีทานตะวันมีมะเขือเทศแล้วก็มีแตงร้านแตงร้านเพิ่งรื้อไปแล้วก็พริกแล้วก็มะเขือมันดอกไม้ไหว้พระแล้วก็ปลูกเลี้ยงไก่ด้วย
โอ้ <laughs> ฟังไม่ทันเลย ปลูกเยอะมากเลย
นี่ถั่วพุ่มมันจะเป็นสีม่วงลักษณะเด่นของเขาจะเป็นสีม่วง
อืม อันนี้ใช่ไหมคะถั่วพุ่ม
อืมเขามันมันมันไร้ค้างอ่ะอืมน่าเนี่ยมันเราจะเรียกถั่วพุ่ม
อืมอืม มีมะละกออย่าง
แล้วก็พริกอ่าปลูก
อันนั้นว้ายฟักทองมีลูกด้วยอ่ะ
มันฟักทองกำลังจับกำลังติดลูก
กำลังติดเลย
อืมแถวนี้จะเป็นแถวมะเขือเทศ
โหมะ พี่เขามีแปลงมะเขือเทศอยู่ฝั่งนี้นะคะ ผลดกมากเลยอ่ะ
สำคัญคือผักทุกชนิดในสวนเนี่ย
ค่ะ
อันดับหนึ่งต้องให้ครอบครัวกินอิ่มก่อนแม่
ครอบครัวกินอิ่ม อืม
พี่สาวบ้านพี่สาวบ้านพี่ชายแล้วก็บ้านเราเนี่ยกินอิ่มก่อน
ค่ะ
ที่เหลือแล้วเราค่อยขาย
อ่า ไม่น่าเชื่อนะคะว่าเป็นเกษตรกรผู้หญิงตัวเล็กๆตัวคนเดียวที่พลิก ฟื้นแผ่นดินแล้วก็พื้นที่หลังบ้านให้กลายเป็นเหมือนกับ ซูเปอร์มาร์เก็ตส่วนตัวที่มีทุกสิ่งทุกอย่าง ใช้กินได้โดยไม่ต้องเสียเงินเลยค่ะ
นอกจากสวนหลังบ้านขนาดเล็กๆแล้วนะคะ ยังมีชาวนาที่สามารถเปลี่ยนความคิดและเปลี่ยนชีวิต ด้วยการเปลี่ยนวิถีการทำเกษตรของตนเอง จนเปลี่ยนผืนดินซึ่งเคยเป็นบ่อเกลือ ให้กลายเป็นพื้นที่สีเขียวได้อย่างไม่น่าเชื่ออีกด้วยค่ะ
นอกจากจะทำไร่ทำนากันได้ตามปกติแล้วนะคะบนพื้นที่ดินเค็มเนี่ยยังสามารถเนรมิตให้กลายเป็นพื้นที่สีเขียวได้อีกด้วยที่นี่ดินเค็มเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยค่ะแต่ว่าตอนนี้กลายเป็นพื้นที่สีเขียวค่ะ หืม โหสุดยอด เข้ามาในสวนพ่อนี่อุดมสมบูรณ์มากเลยนะคะ มะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอฟักแฟงแตงโมคงไม่มีมีมะขามละมุด โอ้โห เรียกได้ว่าเข้ามาไม่อดตายค่ะ พ่อปลูกอะไรบ้างเนี่ย
ปลูกหลายอย่างครับ มัน ถ้านับๆแล้วก็สัก สิบยี่สิบนี่แหละ
โอ้ สิบยี่สิบเลยเหรอ
ครับครับแต่แต่จะบอกให้ไม่หมดหรอกตรงไหน
ยังมองไม่หมดเดี๋ยวเดี๋ยวให้พ่อพาหนูไปดูได้ปะ
ครับ ได้ได้ครับได้ครับผมครับ
ได้ได้โอเค เอาอะไรก่อนก็ได้ค่ะไปทางไหนดี
ครับมาทางนี้ครับ <laughs> ก็มี
ทางนี้
มีมะม่วงนะครับ
ในสวน
มี
หลังบ้านพ่อนี่
ครับ
ต้นไม้ร่มรื่นมากเลยนะคะแล้วก็ตรงมุมนี้นี่เป็นต้นไผ่สวยมากเลยเหมือนญี่ปุ่นเลยอันนี้ปลูกทำอะไรคะ
<laughs> ครับผม เอ่อ ครับ อันนี้ใช้ทานหน่อ
เอาท่านนอ
นะครับ ครับทานหน่อทานหน่อก็ได้ แล้วก็ต้นมันก็พวกลำอันนี้ก็ตัดไปใช้งานได้หลายประโยชน์นะครับ
ค่ะ อ๋อนี่ลำก็สวยนะ
ใช้ใช้สอย ครับ
นี่
ใช้สอยได้หลายอย่าง
พ่อบอกว่าปลูกไผ่เอาไว้กินหน่อดูดูหน่อนี่
ครับ
สวยด้วยอะ
<laughs> ตัดกินที่กินพอก่อน
อ่าอ่า
<laughs> คือส่วนมากที่ที่สวนนี้จะเน้นลักษณะว่าเราเราไม่หวังรวยพูดง่ายๆเนาะ
อืมอืมอืม
เราแค่พอเพียงนะครับ มีไผ่มีน้อยนานะครับ
น้อยนาค่ะ
เออน้อยนาก็มี มีมะเฟือง เนี่ย
มะเฟือง
เออมะเฟืองก็มี ตอนนี้กำลังเป็นดอกนะครับ
อ๋อเป็นช่วงดอกมัน
กำลัง ครับช่วงดอก
หูดกอะพ่อ
เนี่ย ครับ
ขอบอกว่ามะเฟืองดกมาก
กำลัง อันนี้ผล
เริ่มเป็นผลแล้วใช่ปะ
ครับเริ่มเป็นผลแล้ว
โห
ครับ
เออเพิ่งเคยเห็นดอกมะเฟืองอะเคยแต่กินผลอะ
<laughs>
ฝั่งนี้มี
ทอดยอด
ต้นลำไยค่ะ
ครับอันนี้ลำไย
กำลังแตกยอด
เนี่ยในพื้นที่ดินเค็มนี่ผลไม้จะจะหวานส่วนมากนะครับ
ค่ะ เดินเข้ามาในสวนของพ่อบุญเชิดเนี่ยเราจะเห็นเลยที่พื้นเนี่ยค่ะจะเต็มไปด้วยวัชพืชเศษ ใบไม้ใบไม้แห้งเนาะที่
ครับผม
เราไม่ได้ใช้แล้วเศษหญ้าเศษไม้ต่างๆ
ใช่ใช่ใช่ ที่เรายืนอยู่นี่นะเกลือเกลือมันอยู่ชั้นล่าง
เออเออเออ
เออเราอยู่บนเกลือนี่แหละนี่นี่เออในเขตภาคอีสานนะครับ
ค่ะเราอยู่บนเกลือ ค่ะ
ทีนี้ เราเราจะมีวิธีอยู่กับมันยังไงนะครับอยู่กับมันยังไงก็โดยลักษณะนี่แหละที่ที่ผมทำนี่ก็คือหาอินทรีย์วัตถุหาอะไรมา
อืม อืม ค่ะ หนึ่งคือเอาอินทรีย์วัตถุมาลง
ปกคลุม ครับมาลงมาปกคลุมผิวหน้าดินไม่ให้ผิวหน้าดิน
ค่ะ อืม อืม
เออถูกแสงแดดส่องกระทบ
ไม่ให้แห้งแล้ง
ไม่ให้แห้ง
ค่ะ
ครับพอแห้งแล้วมัน น้ำใต้ดินจะเหลือยขึ้นมาไง
ค่ะอืม
เออพอเหลือยขึ้นมามันก็นำเกลือขึ้นมาด้วย
อืม
เราไม่ให้มันขึ้นมาเราก็หาเศษวัสดุ
วัสดุมาปิด
มาเออมาปกคลุมดินืไว้
อ มค่ะ
ครับนี่แหละแนวทางง่ายๆครับ
พ่อมีที่นาทั้งหมดกี่ไร่อะคะ
ทั้งหมดสี่สิบสามไร่ครับ
แล้วเป็นที่นาดินเค็มไหม
ที่นาดินเค็มครับ
ค่ะ
แต่แต่ก่อน ดินดินเค็มมาก
ค่ะ
ครับอ่า
แล้วทำไมทำนาได้ล่ะคะ
ก็ อาศัยปรับปรุงพากันช่วยกันปรับปรุงคือใช้อินทรีย์วัตถุเติมอินทรีย์วัตถุลงไปในพื้นที่มากๆครับในนาครับ
ค่ะ ในนา ค่ะ เออเออ
ครับผม
แล้วแต่ก่อนมันปลูกข้าวได้ไหมคะตอนที่ดินเป็นดินเค็ม
แต่ก่อนก็ปลูกได้แต่ว่าผลผลิตตกต่ำมาก
ก่อนหน้านั้นกี่ปีคะที่ต้องทนทำนาตั้ง นาดินเค็มอยู่
โอ้ยเป็น สิบสิบปีเลยครับ
ทั้งชีวิตเลย
<laughs> ทั้งชีวิต
ค่ะแล้วทำไมตอนนั้นเราถึงได้เปลี่ยนความคิดว่ามาทำปรับปรุงดินใหม่ให้ให้มันหายเค็ม
ครับก็ก็มีหน่วยงานทางราชการบ้างแล้วก็หน่วยงานของ เอ่อ เอส ซี จี นะครับเขาก็มาช่วย
อืม
เอ่อให้ความรู้
อ่า
แนะวิธีการปรับปรุงดินจะทำยังไงให้ดินหายเค็มนะครับ
ค่ะ อ่า
เอ่อก็
ค่ะ
ก็พอหลังจากที่เราได้ความรู้แล้วก็มาลองปฏิบัติและทำดูก็
อืม
ก็ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะลำบากไหมทำลำบากไหมเหนื่อยไหม
เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ก็ พอ ปรับปรุงดินแล้วทำช่วงหลังๆนี่ก็ไม่เหนื่อยเท่าไหร่ครับเพราะว่า
<chuckles>
มันเห็นผลผลิตที่ได้
ค่ะเห็นข้าวเต็มนา
มัน เออมันคุ้มทุนนะครับมันคุ้มทุนเขียวขจีก็หายเหนื่อย
ค่ะ อ่า ค่ะ
<laughs>
<chuckles>
ทุกวันนี้พ่อบุญเชิดเป็นหนึ่งในเกษตรกรต้นแบบในโครงการนวัตกรรมฟื้นฟูดินเค็มที่สามารถเปลี่ยนผืนดินแห้งแล้งให้กลายเป็นที่ดินทำกินอันอุดมสมบูรณ์ให้ผลผลิตเลี้ยงตนเองและครอบครัวได้เปลี่ยนจากชาวนายากจนที่เต็มไปด้วยหนี้สินและสิ้นหวังท้อแท้ให้กลายเป็นชาวนาที่เข้มแข็งและพร้อมจะยืนหยัดด้วยตนเองในผืนแผ่นดินด้วยความภาคภูมิใจในความเป็นชาวนา
เราจะได้เห็นสังคมชนบทไทยที่เข้มแข็งนะคะ
ค่ะ
ได้เห็นวิถีชีวิตของเกษตรกรอย่างดั้งเดิม
อืม อืม
ดั้งเดิมแต่ว่ามีความสุขแล้วก็มีความเข้มแข็งมากขึ้นนะคะเขาเปลี่ยนพื้นดินให้สามารถเพาะปลูกได้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
เปลี่ยนวิถีชีวิตให้มีความคิดที่แตกต่างจากเดิม
อืม ค่ะ
สามารถแก้ไขปัญหาของตนเองได้
อืม
พึ่งพาตนเองได้
ค่ะ
สังคมชนบทของไทยค่ะ จะมีความสุขอย่างยั่งยืน
อืม ค่ะ
แล้วก็ดำเนินชีวิตอย่างสมดุลตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อยากมีความคิดนั่นแหละอยากจะไปทำงานที่กรุงเทพเห็นเขา
มีความคิด
เอ่อกลับมา เขาขี่รถปิกอัพมามาอะไร
อืม ตอนช่วงสงกรานต์
<laughs> สงกรานต์อะไรอย่างงี้ <laughs> ครับครับตอนตอนช่วงนั้นอยากไป
เออ เราก็เลยอยากไป
แต่ตอนนี้ไม่อยากไปแล้วครับ
อืม ทำไมคะ
เพราะว่า เออเราปรับปรุงดินเค็มได้ดี รายได้ขนาดนี้ก็ พอพออยู่พอกินนะครับ
พออยู่พอกิน
ครับผมก็คิดว่าไม่อยากจะจากไปไหนแล้วครับ
ค่ะ อืม
อยู่อยู่บ้านเราดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
<laughs>
แม่บอกว่าจะพาไปเที่ยวบ้าน เพราะว่าที่บ้านแม่มีสวนผักอยู่ในบ้านเลย ผักเยอะมาก ไปตลกกินผักแม่ก่อน เรื่องของเรื่อง แม่บอกเก็บให้ฟรีด้วย คะน้า คะน้าหมูกรอบ ไม่ต้องอิจฉากันนะคะ คุณผู้ชม